สวัสดีครับคุณผู้ชมหลังจากห่างหายกันไปห้าวันเนี่ยไม่บอกเราเกิดอะไรขึ้นคราวนี้เราจะมาลุย DLC ต่อแล้วไปเฮ้ยกีเดียนมึงมาจากไหนเนี่ยอ๋อพี่ปางกูรีบ
ไป Let's go อีอ่านเข้ามาแล้ว
สวยงามจริงๆ skip เลย
ส skip ไอสัตว์ skip เอ้ยอ่านกูลืมเปลี่ยนลูกดอกแป๊บนึง
กูต่อสู้ของมึงอยู่นี่แหละฮะอ้าว
อ่าเอาไปเล็งใครวะไหนเหี้ย
อ่าเอ้ยมั่วเลยเฮีย
เอามั่วเลย
ไอ้เฮีย
มั่วเลยมันไม่ได้ลิงกูด้วยซ้
เอาคุย
มองอะไรไม่เห็นเลย
ไม่ต่างกันละกัน
จะตีกูไหม
อยู่นิ่งๆดิ
นี่นิ่งไว้นิ่งไว้
โอ้เชิต
นิ่งเลย อ่าชิบหายแล้วกู กูอยู่นี่
อาจจะได้อาจจะเป็นพระเอกของเรื่องนี้ เอออาร์ตโพงใส่อาร์ตโพง แม่จะ
ตายมึงตายมึงตาย
ติดอี
ำเพื่อนกูตื่นแล้วกูเสียงดังได้
ไอ้เพราะใครวะเหี้ยอ้าเรียบร้อยไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว
กูตาย
เฮ้ย
เรียกว่าตาย
ไม่ตายเหี้ย
เออ กูว่ากูต้องตัดไอ้ช็อตที่บอมมันไหลๆลงคลิปว่ามันโคตรเท่เลยเฮีย โอ้เชี่ยกระโดดหลบ ไอ้ตัวบายบาย กูกระโดดเร็วไปกูมองสายฟ้าไม่รู้เรื่อง ไอ้โตยิงมัน ไอ้โตมึงทำอะไร มึงเล่นกายกรรมอะไร
แหลกอยู่
มึงตาย ทำไมมึงไม่ตาย
ตาย นี่กูเต้
ตาย
ตาย
เอ้าใครตกค้าง
ยังอยู่ยังอยู่ ไอ้ตัวยังอยู่ มึงอีกแล้วเหรอเหี้ยร่างเหี้ยนี่อีกแล้ว โอ้ย
พี่ปาไม่เห็นแบบผมใช่ไหมบอสแม็กสไลด์มาเลยเฮียโคตรน่ากลัว
เหี้ย
ตายเอ้าไม่ตายได้ไง เฮ้ยใครตกสไลด์
รอด
บอสบอกเจอสไลด์ นี่ ดู
อะไร ใครตกก็สไลด์ ตายเฮ้ยไม่ตายเอ้าตาย
กูมองคุยเลยไม่เห็นเลย
เหี้ยเมื่อกี้กูโดนดันติดเสาตาย
เฮ้ยกูรอดได้ไงวะ อ่ากูว่าควรจะไปรอด
มา รอบนี้พวกพี่ค่อนข้างที่จะไม่ล็อกเป้าอะนะเพราะพวกพี่ค่อนข้างแค้นเลยแค้นมันแค้นข้าวเลย
เด็กมั่วนะเด็กมั่วนะ
อืม อืม เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงใช้ท่าที่สองรอบ อืมอืมฮะสามรอบไหม ไม่สาม อืมหลบไม่พ้นอยู่ดี โอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่ปาล์มมันน็อก
ล้มแทงได้ไหม
เออ
เพราะว่าไปไปยิงกันไม่ทัน
อาตี อืม
ชาร์จ
เรือแตกโคตรเร็ว มึงจะน็อกไหม ทุกคน
มึงน็อกแทน
ขามัน เลือดมันเหลือแค่นั้นนะพี่ปาล์มชาตี น็อก อืม
เออใครตก
ไอตัวหลบได้ไอตัวใช้ฟอสหลบ เฮ้ยบอส
เฮ้ย ให้น้ำแข็งแล้ว
อ๋อมันจะเอา อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรของมันวะ
เฮ้ยกูกูจะชนะแบบอุบาทอุบาทที่ไม่ได้แล้ว
เฮ้ย
บอสเป็นคนอัปรีเลย ไอตัวมึงเล่นของสบอสเลยตายสบอส
เล่นไสยศาสตร์ไอ้น้องเล่นไสยศาสตร์ไอ้น้อง
บอสกูตายเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยชนะไอ้เหี้ยตาที่ชนะกันชนะเพราะกูแหละไอ้เหี้ยไม่เล่นของใส่ไอ้สัส
ตายเหี้ย
บอสบอกกูจะลำกูก็ลำไม่ได้เกมแม่งกากเกิน
ไอ้ มือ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 
เอาล่ะครับทุกคน ผมเคยสู้กับอีเฮียนี่มาก่อนเออเดี๋ยวมึงรู้เลยใครยาอ่อนโอ้เคยสู้เวลหนึ่งยัง
เออ
ถ้าไม่เคยก็อย่าขี้โม้ครับ
ห่วย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยป่าแม่งมาหลบหลังกูไอ้เหี้ย
เฮ้ย บอสวับ
ไอ้เหี้
ไอ้เฮีย
ย กูหมด
บอสแม่งวับได้
กูหมดกำลังใจ เออ
ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย
บอลบอก
โอ้ยเหี้ยเปลืองกระสุนไอ้สัตว์มามามามรณฆาตกูดิเหี้ย
เฮีย
เหี้ยเปลืองกระสุน
เฮีย
ไอ้
ไอ้สัตว์
เอ้เอ้แม่งแบบถือโล่ลอยพุ่งเข้ามาสิฉันรู้ว่าแกจะพุ่งเข้ามาบอลบอกกูไม่พุ่งเข้ามาแล้วกูอยู่ข้างๆมึงนะกูปักพื้นเลยตายเนี่ยชี
เหี้ย
ได้เลยอาร์ตกูพร้อมจะไปกับมึงเสมอ กูต้องไม่ไม่ใช่ตโนแล้วยังโมโหละ
อะไรวะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย hitbox ไป มันยังไม่ตะกวัดเลยกูโดนเลย
เฮ้ย
พี่ไอที่พี่เมื่อกี้มันไม่ได้เป็นเพราะเพราะเกมแต่มันเป็นเพราะพี่อ่ะพี่พี่เน็ตก็ขาดอะไรเมื่อกี้
ไอ้เน็ตกลัว
โอ้ยเฮียพี่ปาล์มกู
ไอ้รอดแล้วเกือบตายเจ
รอเอาเลย
อย่า โอ้ย แล้วแบงชายท่าเฮียนี่ระยะเผาขน <laughs> ฆ่ามันดิ
แทงแทงแทง
ทุกคนฆ่ามัน ตายตายมึงตายเนี่ยเจ๊เฮียพวกกูใช้บิวขี้โกง
เฮ้ย
เฮ้ยนี่เพื่อนผมเองเพื่อนผมเองทุกคนได้เวลาปิดฉากเจแล้ว พวกมันชนะแน่นอน เชื่อกูดิ
โอ้ยปาล์มชนะ
อือนี่
ไอ้เหี้ยบอกผมก็บอกแล้วพี่ปาล์มมึงก็แค่สแปมเว้ยมึงไม่ต้องทำเหี้ยอะไรมึงสแปมอย่างเดียวเลยพี่
เราทุกคนหมูเด้งอยู่นั่นเราจะชนะหมูเด้งในรันเดียวใช่ไหม
ไอ้ตัวนั้นมันใหญ่เท่าตัวที่อยู่เมืองหลวงรูปปั้นมาริกา
มันก็ ก็น่าจะใช่ไปเลยทุกคน
หมูเด้งมันทับกู
หลบยังไงวะเนี่ย
มุมกล้องมันเลย
เอาละครับผมว่าดาบเฮียนี่ไม่น่า work กับหมูเด้งแล้ว มันมันดูไม่ค่อยใช้งานได้เท่าไหร่ หมูเด้ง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  เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ทุบให้ไขมันหายเลยหมูเด้ง กระโดดกลับไหมกระโดดโอ้ยเฮียหมูเด้ง warp ใส่กูช่วยด้วย หมูเด้ง
หมูเด้ง
หมูเด้งค้าง
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งกูแหลกหมูเด้งโอ้ยกูรอด
ไอ้เฮียใครตัวแหลกหมูเด้งก็แหลกไอ้เฮีย
รอดได้ไงก็ไม่รู้
เก็บอัปรี
โอ้ย
อืม
อารมณ์
ล้มไปซะหมูเด้ง
แทงมัน
พี่บามแทง ล้มเลยหมูเด้ง พี่บอกแล้วพี่จะทุบให้ไขมันหายเลย พี่จะทุบให้ไขมันหายเลยหมูเด้ง
ไอ้เหี้ยอาร์ตเกินไป
อย่าให้พี่ขี้โกง
อ๋อเออกูจำได้ว่าบอสตัวนี้มัน
พี่จะทุบให้ไขมันหายเลย
ไอ้เหี้ยไอ้แดงไม่ได้
มัน มันสตาร์ทเร็วดีกว่ากูลืมไป
ไอ้เหี้ยมึงเอาลงหรือเอาตกอ่ะไอ้เหี้ย
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
อย่างเหี้ยเลย
ตายเลย
ไอ้เหี้ย
มันสตัน
ไอ้เหี้ยไม่ไอ้เหี้ยไม่เหี้ยเหี้ยเลย
นี่กูลืมไปได้ไงว่าบอสตัวนี้มันสตันเร็ว
ไอ้เหี้ย
อามึงอย่างเหี้ยเลย
กูเก่งไง
เหี้ยหมูเด้งกู
หมูเด้งกูกระเด้งขึ้นฟ้า
ขึ้นฟ้ารัวๆเลยเหี้ยโอ้ย
เราไปมอบมรณะให้กับผู้มีผู้มีเขา